สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆทุกคน ขณะนี้เวลาประมาณเก้าโมง มาเดินชมสวนกันนะ แตงกวาน่าจะได้ลงหลุมแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเวลาอีกสักหน่อยหนึ่งทีแรกนึกว่าเขาจะไม่รอดเขาจะแบบนี้ครับ เหลืองๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกต้นนี้อาจจะไม่แข็งแรงนะ ส่วนใหญ่ก็จะได้ผลนะ แต่เขามีดอกแล้วดูที่ต้นเล็กๆก็มีดอกแล้ว มันจะไม่รู้ว่ามันจะโตได้ขนาดไหนอาจจะต้องเด็ดดอกเด็ดอะไรทิ้งไปก่อน คล้ายๆว่าฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเขาน่าจะเยอะไปนะในดินหรือไม่ก็เป็นพันธุ์ของเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ส่วนคะน้าก็ กำลังดูแลอยู่นะ โดยทั่วๆไปนะเพื่อนๆ ทานข้าวกันหรือยังครับ พวกเราชาวเกษตรยุคใหม่นะสารเคมีไม่เอานะ มาดูสภาพโดยทั่วๆไปนะเพื่อนๆ ต้นหม่อน ก็โอเคอยู่นะ มะม่วงมะม่วง น่าจะเขียวเสวยหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันเพราะมันมีสามต้นสามพัน ได้ลูกประมาณนะฝนมันตกนะครับได้ประมาณสิบเจ็ดลูก นับไว้คร่าวๆนะเพื่อนๆประมาณสิบเจ็ดลูก ดูพวงนี้สิ ต้นนี้นะ มีลูกกี่ลูกติดหมดเลยนะไม่มีการร่วงนะ เพราะว่าดูแลเขาใกล้ชิดหน่อย เอาน้ำ หมักชีวภาพลดเป็นระยะแล้วก็ น้ำ น้ำหมักสูตรของท่านอาจารย์ธงชนะครับ เขาเรียกอะไรขี้ค้างคาวขี้แดดนาเกลือนะลดเป็นระยะระยะนะ ส่วนต้นนี้ไม่ไม่ติดเลยมีสามต้นเพื่อนๆนี่นะหนึ่ง สองต้นนี้ต้นที่สาม ต้นที่สามเนี่ย ติด นิดหน่อยไม่เยอะ แต่ลูกจะร่วงลมพัดแล้วก็ลูกร่วงเพราะเราดูแลเขาไม่ทั่วถึงครับ ได้ไม่กี่ลูกเอง ต้นนี้ ไม่ถึงสิบลูก ส่วนต้นนู้นดูแลเยอะหน่อย ก็ ให้น้ำหมักนะครับ ต้นนี้ไม่ได้เรื่องเลย น่าจะ มีไม่กี่ลูก ต้นนี้ก็ติดนิดหน่อยนะแต่ก็ขาดการดูแลนะครับ ต้นกลางนี้ก็ได้ไม่กี่ลูกนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ภาพรวมๆนะส่วนถั่วฝักยาวชุดใหม่ที่ปลูกก็ เริ่มจะโต โตวันโตคืนนะ พวกเราชาว ชาวเกษตรรักการปลูกผักนะ วันๆก็ดูแลแต่ผักนะเราชอบแบบนี้เราก็ดูแลเรื่องแบบนี้นะ มันมีคนชอบหลายประเภทนะเขาเรียกคนบ้าห้าร้อย จำพวกพวกเราชอบผักเราก็จะเกี่ยวกับเรื่องผักนะเพื่อนๆ ใครชอบทำอย่างอื่นก็ไปทำอย่างอื่น แล้วแต่ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับอนาคตอาจจะปลูกผักก็ได้ ว่างก็ซ่อมรถ เดี๋ยวจะให้ น้ำไอ้นี่ พริกแกง โทษนะเพื่อนๆพริกแกงต้องให้เป็นระยะระยะนะเพราะตอนนี้ฝักกำลังออก แมลงก็ชอบมา ไม่ได้ต้องเหนือลง เป็นพริกแกงนะเพื่อนๆที่ซื้อไว้ที่เคยให้ดูนะพริกแกงผสมน้ำนะอย่างที่เคยทำให้ดูนะนี่ที่เหลือแช่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็ต้องหมั่นฉีดเป็นระยะระยะ ไม่อย่างนั้น อาจจะได้ผลผลิตน้อยเพราะว่ามด ไม่ได้รับเชิญเลยชอบมาจ้าง เราจะไม่ใช้ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะ โอ้โหฉุนมาก ดูยอดนี้เต็มเลยเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ไหนเอ่ยกล้องเดี๋ยวนะ นี่ เต็มเลย เนี่ย ตัวดีเลยแล้วเนี่ยเนี่ย แปลกนะพอมีดอกปุ๊บจะมากันเลยเหมือนกับมากินน้ำหวานอ่ะ เพราะว่าตามดอกน่าจะมีน้ำตาล เขาถึงชอบมา เราก็ต้องไล่เขาบ้างนะไม่งั้นเขาก็จัดการของเราหมดเราก็จะอด ทานข้าวกันหรือยังครับก่อนเก้าโมงเช้านะข้าวเช้าสำคัญนะครับเพื่อน เมื่อวานเด็กไปกินกับลาบหวานกรอบมากเลยครับ โอ้ย ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ